หายสงสัยมีไว้ทำไมแผงยามีช่องเหมือนหูฟังแอร์พอด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลัง เฟซบุ๊ก เพจผู้บริโภคได้เผยภาพพร้อมไขข้อสงสัยระบุว่า มันคืออะไรวะสำหรับผู้บริโภคที่ชอบทานยาแผงนั้นหลายคนมันจะชอบความสะดวกสบายที่เก็บเมื่อไหร่ก็ได้อากาศไม่เข้าแต่ทุกๆแผงยามักจะมีช่องลมอยู่บริเวณรอบๆแผง ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมากๆลูกพจน์ธนหนึ่งส่งภาพนี้มาถามว่ารูที่เหมือนหูฟังไอพอสนี้มีหน้าที่ทำอะไร ซึ่งไอ้โง่ก็ไปหาคำตอบไขข้อข้องใจเรียบร้อยแล้ว ใจอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเกี่ยวกับยาแผงที่มีรูอากาศไว้แท้จริงแล้ว เหตุผลที่ต้องมีก็เพราะป้องกันการบิดตัวของแผงยานั่นเอง เพราะยาแผงทุกประเภทต่างมีโอกาสเสียหายจากการบิดตัวได้ง่าย จึงมีช่องว่างแบบนี้ไว้ดามกันแผงบิดเสียหายนี่แหละจ้า แต่ละบริษัทที่ออกแบบต่างมีรูปแบบไม่เหมือนกันบางอันเป็นแท่งบางอันกลมๆวางตำแหน่งแตกต่างกันไปแต่จุดประสงค์เดียวกันนั่นเองจ้าผู้บริโภค จากภาพคองหมอดคิดไม่ได้เลยจริงๆค่ะว่าเจ้าช่องว่างนั้นมันช่างเหมือนหูฟังเสียจริงๆใครจะคาดคิดว่ามันทำไว้เพื่อป้องกันแผงยาปิดตัวแล้ว ถ้าแผงยาปิดตัวจะเกิดอะไรขึ้นการที่แผงยาปิดตัวซึ่งอาจเกิดจากอุณหภูมิภายนอก จะทำให้เม็ดดันตัวออกมาและอาจจะทะลุฟลอยด์ที่ปิดอยู่ก็ได้ทำให้ยาเสียหายเสื่อมสภาพ